ล้างเห็ดครับ บิ๊กบอกว่าถือว่าได้หลายวันนี้
โอ้กว่าจะได้
เดี๋ยวรอแกงตอนนี้เลยนี่
อืม อืม เฮ็ดถึงหน่อย
ล้างหมดยัง
จ้ะ พรุ่งนี้ถ้าเราไปนี่เราต้องได้อีกเด้นี่บาส
เผื่อเขา โอ้
ทันเขาไหม
คนหลายเขาเขาหาหลาย
ก็เขาเราเขาอีกอย่างนี้เลย
อืม ถ้าไปตอนอย่างเงี้ยคือตอนที่อิงไปหอบเอาเห็ดหน้าขาวเนาะ
อืม
โอ้ ถังเดียวยังเอาบ่พอเว้ย พอละล้างเสร็จละ
อ่ะหมดละ
รอตอนแกงทีนี้
อืม
ไม่ได้เอาไว้ให้เพื่อนเลย
นี่ครับ ตอนแรกใส่หน่อไม้ส้มนะ
บาสนี่ นี่นี่
ต้มหน่อไม้ส้มก่อนรอน้ำเดือด
<laughs>
เดี๋ยวก็แม่
อันนี้เก็บอยู่กับบ้าน
ว่าเอามีดให้แม่ปาดอ่ะ มันเป็นน้ำแข็งเลย
เฮ็ดอยู่บ้าน
ไปต้นลำไยเลย
อยู่เก็บได้อยู่บ้านครับอะไรนี่เฮ็ดปวก เฮ็ดปวกใหญ่
เอามีดมาให้แม่ดู ลูกว่าคุยกับใครอ่ะ
หึ
คุยกับใคร
คุยกับใครอะไรถ่ายคลิปตึง ยูทูบเบอร์ด้วยนี่
เมื่อเช้าเนี่ย แม่ดู
ไหนส้มตำแม่
นี่เดี๋ยว
แม่ช่วยกัน
แม่ดูไอ้ เขาไปเอากระลานไอ้ อยู่ละไอ้อยู่จังหวัด เลย ตามปากโปลูกละ
กินปากโปเลย
ล้างเห็ดล้างเห็ด
เฮ็ดค่ะเฮ็ดแม่
แม่ตำยังไงส้มตำ
อย่างคนยังแกงเฮ็ดอยู่เออ
ไม่สั่ง
อ่ะบัสตามบัส
แม่เปิดพัดลมไว้สามอัน
เปิดเพื่ออะไร
ยายจะทำอะไร
แกงเห็ด
ทำเทที่กันกินเหรอ
ครับ โอ้ดอกเป็นน้ำแข็ง
ใส่ใบตูพร้อม เห็ดปวกใหญ่อันนั้นอยู่ใต้ เห็ดถ่าน ไปหาตาไปหาตาเฮ้ย ได้จัง
ได้แค่นี้ใบอีตู่
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องพอก่อนมัน
ทำไมไม่เอามาหลายกว่านี้วะ
ตัวอะไรเปล่า
ทำไม
มันก็จะหอมหลายกว่านี้วะ
เด็ดใบตูครับทีนี้ ตำเหอ
ตามเลยไหน
อืมเดี๋ยวแม่จะตามเอง
อืมอ่ะไม่เห็นตามใส่กับตา
แม่ใส่กับแม่
ใส่กับตา โห
แม่ให้หนูไปใส่กับตาทำไม
บอกเลยว่า ผัดหมี่
เค็ม
หนูจะใส่กับแม่
เค็มหลายเลยไหมล่ะ
แม่บอก ให้หนู
เดี๋ยวก่อนลูก
แม่ เหรอ แม่รอเหรอแม่
ครับ
มันไม่หวานนะ
รอก็ไม่ได้
เพิ่มน้ำตาลหน่อย
อืมพอละ
เดี๋ยวรอเอาพริกใส่น้ำหม้อครับ
จะยังทำจริงเลยเหรอแม่
นี่ ถึงแล้วพริกตำไว้นี่พริกตำไว้ เครื่องเก่ง กระเทียมก็อะไรไหม กระเทียมพริกหอม
หอม ตะไคร้
ตะไคร้ครับ
อันนั้นมันพิทางใส่อันนั้น
ใส่หม้อไปเลย
ไปกันแม่มันจิเมิดนี้มันคือไม่ลุกกะทีแล้ว
รอเดือดครับรอเดือด
อะไรแม่
แล้วเดือดเราก็เอาเห็ดลงไป แกงแบบสไตล์ไหนทางไหน
อีสาน
ทางลาวเนี่ย
ลาวโคราช
ลาวโคราช
ใส่ดีๆสิลูก
บ่รอให้มันเดือด
อืมเดือดก่อน
รอให้มันเดือดก่อน
มีพักไปกินกับต้ม
เดี๋ยวน้ำเดือดแล้วเดี๋ยวรอเห็ดลง อ่าเอาเห็ดลงไปแล้ว
แต่จะว่าเป็นเฮ็ดจะเฮ็ดกินได้ไม่ได้ก็เก็บมาเนาะ
อะไร
แม่นี่ไม่เคยเอาเลยได้เฮ็ดแปลกๆต่าง
โอ้บ่เมาดอก รอครับรอมันเดือดแล้วใส่เครื่องปรุงใส่อะไรได้เราดูเครื่องปรุง
เดี๋ยวเล็กก็เหลือใจ <laughs> เล็กเหลือใจเออ
พี่เล็กพี่เล็กบอกว่าโอ้ได้หลาย เครื่องปรุงใส่อะไรดำแม่
ปลาร้าผงชูรสน้ำปลา
น้ำปลาร้าผงชูรส แล้วก็น้ำปลา
ใส่หลายก็แซ่บหลาย
ใส่หลายเสียบหลาย
ใส่หลายใส่หลายใส่น้อยใส่หน่อยใส่ชูรสได้เอ้ยรสดี
เออ อุ้ย
หืมหก อื้อหือ เห็ดแดงเริ่มเปลี่ยนสีม่วง นี่ว่าเขาหมูได้เห็ดถ่านนี่แล้วสีปัญหากินดำคืออะไร
แต่มันอ่อนๆนะนี่
อืมอ่อนกับดำคือเขา แข็งกับแข็ง
น้ำปลาร้านะครับ
ใส่น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าจากใครด้วยนี่
ตลาดนัดหนองปาน
จากตลาดนัดน้องฟานของปานี
ปานี เออ
ปานีตลาดนัด
ปานีตอนซาจันนะ
บ้านดอนสะจัน
อืมให้เครดิตแหละ
โฆษณาให้พร้อม
แม่หนูจะกินอันนี้
ครับ
แม่หนูจะกินอันเนี่ย
นี่ไงนี่ของเกิน
หนูจะกินแบบแบบเป็นเป็น
นี่ยายยายตามเสร็จแล้วยายใส่นี่เลย
ใส่น้ำปลาหน่อย
เออเดี๋ยวแม่เอา
ชิมหนึ่งพระ
เดี๋ยว
อันนี้ไปลูกเดี๋ยวแป๊บนึง
แม่หนูอยากกินอันนี้เลย
ต้องให้มันเดือด
แม่หนูอยาก
ดีๆแล้วก็ใส่เห็ด
กินกะละมัง
ไปใส่ใบตู
แม่หนูอยากกินกะละมัง
รอรอจนมันเดือดเราก็ใส่ใบ ใบอะไร
ไปไหนวะ
ใบแมงลัก ภาษาลาวเขาเรียกใบอีตู
ใบแมงลักเลย
กับใบแมงลักเนี่ย
แม่จะกินอะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวรอมันเดือดก่อน ได้กินเด้ นี่ครับหลังจากที่เดือดรอใส่ผัก หอมหน่อไม้ส้ม
กินนะคะ
หอม เข้ากันเลยใบอีตู่กับหน่อไม้ส้ม
หอมแน่เลยจ้ะ
เนี่ยชิมนะ
ผัดน้ำปลา
ผมจะใส่เกลือก่อนจักหน่อย
ใส่แล้ว
มาให้แม่ตากินน้ำ
อ้าวโอเค
โอเคแล้วครับ
จบ
พอละลก
จบ
ยกลงจากเตารอกินทีนี้ มาที่นี่กินแล้วได้แล้ว
บังไหมบังไหม
แกงมาแล้ว
เอาเกินเร็วยกขึ้นเกินน่ากินจังเลยอ่ะเร็ว
ไหนเกินกินเอ้ากิน
เกินกินกินป้าจะได้ถ่ายรูปเดี๋ยวเอาใส่ป้า
เดี๋ยวไปหาเองก็ได้
โอ้โห
อ้าวโห
น่ากินจังเลย
ทำมือได้เยี่ยมมากนี่ทำมือเยี่ยมมากทำมือยังไง เยี่ยมไหนทำมือไหนทำมือ
ยื่นไปข้างหน้าลูกยื่นไปข้างหน้า
โอ้โหเยี่ยมจัง
อร่อยมาก
นี่แกงเห็ด
ให้พวกกัน
อร่อยจังเลย
ตำมะกอกพร้อม
อืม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 
อ้าวนี่ของเพื่อน
มากินที่นี่
อืมน่ากินจังเลยทายหูปแล้วหลานทายหูปแล้ว
อืมเราได้เราเรียนเส้นใหญ่
โอ้ยมันคำใหญ่โพด
กินพ่อแม่
เอาคำน้อยๆเออนะ เออนะ
อืม
มาให้ยายขอด้วย
น่ากินจังเลยขอกินตัวนี้
อ่ายายขอหน่อย ขอหน่อย
เอาไปกินดูว่า
ครับ
กินไหม
อืมถูก
อืม
ลูกแบบไปนั่งตรงไหนเอา
นั่งเดี๋ยวไปนั่งข้างบน
นั่งแล้วเกินก็ได้
อ่ะ
อืม
เพื่อนเรียบไป
แล้ววันนี้เกิดมา
อืม
นะ
พอยัง
อะไร
อืม
แล้ววันนี้เกิดมา
บ้านจะทำอะไร
กินอะไรมาก็ยังให้ขึ้นเลยเธอไปไง
อืม
เขาจะทำอะไร
แม่แม่สอนไอ้คนนั้นมันปลูกมะเขือเทศมันเรียนจบเกษตรเด้ลูกบาส มันมีเนื้อที่พ่อแม่มันมีเนื้อที่อยู่หกไร่ ทีนี้เหลือนั่นมันพ่อแม่มันปลูกบ้านปลูกอะไร
แต่ต้องกินข้าวเกษตร
มันปลูกมะเขือมันเรียกว่ามะเขืออะไรวะ ราชินี แล้วก็มะเขืออะไรลูกเท่านิ้วก้อยเนี่ย
ไอ้ที่นี่นะ
อะไรวะไม่ว่าอะไรวะ
อ่ะ
โลละร้อย มาเอาขับแล้วนี่
อืม
แม่ฉันว่าฉันจะกินเอง
อีกอัน
เออเออกินเลยลูกเอาแบ่งกันกับบัตรบัตรเอานี่ของบัตรเอา
บาที่กินได้นี่
บัตรเอาแยกเอาเลยลูก
อื้อหืออร่อยมาก
เอาจานก็พอก็ได้
แยก แยกกันเราเลยดิ
เดี๋ยวจะคั่วเอาลูก เอาบัตรให้บัตรดาลูกให้บัตรแตะตักเอาก่อน
ขาดน้ำตาล
บาส
นะ
ก่อนก็ได้
ตาไข่ไหม แม่ข่าวไหม
อู้ น่ากินมากเลย
อื
กินเดี๋ยวกิน
ม
ตาน่ากินเด้
ครับอ่ะ เพื่อนเขาจะไปหายายกัน
ลากินเถอะ
เอาลองมาเถอะมา
ขยับไปหายายกัน
ลาก็กินเถอะ
เอาส้มตำมาเถอะไปทางบ้าน
เดี๋ยวมานี่
มา
อืม
ฉันจะกินส้มตำของกัน
อืมอืม
เอาอะไรมาวางฉันกินส้มตำดีวะ
อืม
กินกินแกงเฮ็ดก่อนจ้ะ เดี๋ยวจะกินส้มตำให้หน่อย
ชิมแกงเห็ด
แกอะไรวางดีวะ
น้องไม่เหลืออ่ะเพิ่มหนึ่งก็ยังเลย อืมเอาเลย
มันก็ไกลบาสนะ
เอาลูกชิ้นมาให้แม่ด้วย
อร่อย
มาใส่ลูก
หายแล้ว
อืม
อืมตำอร่อยอ่ะ
อร่อยมากจังเลยน่ากินจังเลย
อืม
เยี่ยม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 
ไม่ตำสไตล์ภาคกลาง
เดี๋ยวกันกินเอง
มันจะเอาให้กินแล้วมันยาวเกินกินยากลูก
ไม่อยากแล้ว
กินผักน้ำเหอล่ะ กินผักแตงน้ำเหอ
อุตส่าห์ไปหามาตั้งครึ่งวัน
อืม
หลายอยากทำงานหลาย
อืม
อืม
มันกินไม่ได้ลูกมันคำใหญ่พูด
หน่อย หน่อย
อร่อยครับ
อืมนั่นแหละแค่นั้นน่ะ กินเลย
กินได้ยังไงกันเนี่ย
ทำไม
ลืมใส่มะนาว
ก็กินได้เหมือนเดิม
อืมอร่อย แต่ว่านี่ว่าแม่มันสไตล์ภาคกลางอะมันไม่กินเลยแต่มัน อร่อย
แม่ลืมใส่มะนาวลูกอะ
แม่ไม่ต้องมาใส่แล้ว
แม่ไม่ใส่แม่จะมาเอาแกงเห็ด ลืมได้ไงวะ
มาอะไร
ครับ
ดีนะมันไม่ควรจะหาก่อนแต่มันควรจะหาก่อนมาได้ด้วย
อะไรนะ
มึงจะพาไปหาเลย
มันมาทีหลังไม่ใช่
มาทีหลังอะไร
อย่างอื่นเนี่ย
อยากจะกินผัก
อืมผักบุ้งปลูกปลูกไว้อร่อย
วันนั้นตู่ไปโรงพยาบาลเด็ก
อืม
ตู่ไปชิงช้าสวรรค์
อืม
เออมันแดดอีกแล้ว ออกออกตาม
เพื่อนคิดถึงปู่ไหม
ไปยกก็ได้
อยู่คนเดียวก็ได้
กูไม่เห็นก็เกิน นอนนู่น
บอก
ทำไมล่ะ กูไปไหน
มาเอาน้ำกันมา เราจะกินน้ำ หนูหิวน้ำ
นี่ เอาแล้วตอนนี้ เครื่องมือผมว่า
วันไหน
มือ
ทำไมรู้อ่ะ
ฮะ
เพราะว่าอะไร
พรุ่งนี้เป็นอายะ
ฮะ
จะใหญ่นานแล้ว
นี่ไปตัดหอมปั่นผล
มา
จะจ่ายบินมัน
ตรงไหน วานมันขึ้นวานมันขึ้นแต่ว่ามันตาย มันเป็นอย่างเป็น
เราพอมันเอาปุ๋ยไปใส่อีบิ้งบนบิ้งที่ไปดำไว้ครึ่งนึงให้มันงามอ่ะ มันคือเป็นเขียวเป็นแดงคือจะตายแหละ
มันอะไรของปุ๋ยเลย
เราเอาปุ๋ยไปใส่มันหลายๆด้วยมันตายก็ให้มันตายเลยใส่ปุ๋ยแล้ว ไม่รู้ว่ามันใส่ปุ๋ยตาย
เอาอะไรบ้าสขนมจีนปะ
แดงเอ็นฉันอยู่
ก่อนเลย
มา มากินส้มตำอ่ะกัน
เป็นไงอร่อยไหม
อร่อย
ทำไงลูก
อร่อยไหมครับ
ถ้าอร่อยทำไงครับ
อร่อยทำแบบไหน
เยี่ยม
เยี่ยม
ยี่ อร่อยมากว่ะ
อร่อยมาก
Google ชอบ
ป้าหลวงก็ลุงหลวงแค่ยังไปหากามาดังเต็มเรียบร้อย
ชอบ
บอกลุง
กันชอบ
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนกินก่อนหิวข้าวแล้วแม่บ๊ายบายก่อนแม่ บอกก่อนบ๊ายบาย ฝากฝาก
ก็บ๊ายบายแล้วก็
ก็บอกว่าฝากฝากกดกด subscribe
ฝากกด subscribe โรบัส
ฮะพูดกันพูดใหม่ฝากอะไรนะ
ฝากกด sub ฝากกด subscribe
โอเค
ด้วยนะครับ
ฝากกด subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบายเลยบ๊ายบาย